สวัสดีครับ วันนี้ Santa Family Channel ของเรานะครับ จะพามาดู บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ วันนี้จะพบกับทีมสุโขทัยนะครับผม ซึ่งถ้าบางกอกกล๊าสชนะในวันนี้นะครับ ก็จะได้แชมป์เลยนะครับ ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศเป็นพวก ผู้รับจ้าง นี่ครับ ตอนนี้คือเขาเปิดให้ตั๋วปีเข้าเป็นเข้านะครับ พอดีพ่อแก่นซื้อตั๋วปีไว้นะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เขาก็ให้เฉพาะตั๋วปีที่เข้าชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามีของกินอะไรบ้าง ส่วนแซนต้าต้องใช้ต้องให้เพื่อนของพ่อแก่นนะครับ เป็นคนพาเข้าเพราะว่าเขามีตั๋วปีสองใบ
อ๋อแล้ว
แต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
อ๋อแล้วลูกของลุงคนนั้นอ่ะ
ไม่มาเพราะว่าเขากลัวมันยังเด็กอยู่
ไม่เด็กมันมีโอกาสติดโควิดยากไม่ใช่เหรอเออแต่ช่างมันเถอะ
ใช่เขาก็เลยไม่มาไงเขาก็เลยจะให้คุยกันแล้วว่าจะให้แซนต้าแทน
อ๋อ
แต่ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ต้องรอลุงเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกินก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมีร้านค้าอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกินกันกล้ากินข้าวไหม
ไม่มีไม่มี
ข้าวกล่องเนี่ยมีข้าวกล่อง
ผมจะเอาโค้ก
นะไปซื้อโค้ก
เอาไงพ่อจะกดปิดก่อนไหม
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอที่สนามเลยครับผม นี่คือบรรยากาศของสนามนะครับ ระหว่างที่รอเข้าเข้าไปภายในสนามนะครับ ก็มีคนมานั่งรอเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม เกมก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับผมดูอย่างนี้มันก็เล่นยากเหมือนกันเนาะ
ทำไมผมรู้สึกว่าตอนโค้ชเขาไอ้นั่นอ่ะโค้ชพูดว่าแค่เสมอก็พออย่าให้แม่งชนะอะแค่นั้นอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ สีส้มใช่ไหมลูก
ใช่
เพราะว่าทีมบางกอกกล๊าสมันที่หนึ่งไงมันยาก มันชนะยาก เอาละครับผม ฟรีคิกแรกของมา BGPU นะครับผม บีจีปทุมยูไนเต็ดกำลังจะได้ฟรีคิกครับ นอกกรอบเขตโทษ ดูครับจับตาดูวิกเตอร์ ให้ดีนะครับเบอร์ห้านะครับ ตอนนี้โหม่งไปแล้วสิบสองลูกนะครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ ไม่โยนอีกแล้วโยนหน่อย เอาโยนหน่อยลูกโยนหน่อย ไปแล้วครับ เบอร์สามสิบเบอร์ห้าของเรา ลูกนี้ โดนแน่ๆ เรียบร้อยครับผม โอ้ย บางกอกกล๊าสได้ลูกเตะมุมอีกแล้วครับผม วันนี้มี ช็อตเด็ดหรือเปล่าเรามาดูกันครับลูกที่สองจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับผม โอ้โหเล่นลูกเล่นลูกสั้นนะครับผม โอ้ โอ้โห เอาละครับผมบางกอกกล๊าส
เฮ้ยลองยิงให้ตรงตัวดิมันเข้าหรือเปล่า
ได้จุดโทษนะครับ
ยิงให้ตรงตัวเลย
จะยิงโดยวิกเตอร์นะครับผม
มันจะเข้าหรือเปล่า ยิงให้ตรงตัวเลย
เรามาลุ้นกันว่าจะได้สกอร์ที่สองหรือเปล่านะครับผม
เอาเข้าทุกคนทั้งลูกบอลนั่นน่ะ เฮ้ยเอาเอาเอาคนเข้าทุกบอลทุกคนเลย
เอาเถอะครับเอาเถอะครับ
ยิงเสยคานแล้วเนี่ย แต่ว่ายิงไม่หนีหรอกยิง กลางกลางประตูเลยกลางประตูเลย
เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ เอาละครับสารัตอยู่เย็นจะเป็นคนเปิด ลูกเตะมุมลูกนี้นะครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้โหโดนสกัด เอาละครับบางกอกกล๊าสได้ลูกเตะมุมอีกครั้งครับผม ลูกนี้จะเป็นบัตรสกอร์หรือเปล่าแล้วครับผม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปแล้วครับผมเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้ย นิดเดียวเอามาอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้โห ลูกนี้สุดยอดครับ มาแล้วครับบางออกกาศ โดยปฐมพลปฐมพลโยกโยกโยนมา ยิงยังไงวะเนี่ย เอาละครับผมบางกอกกล๊าส ได้ลูกฟรีคิก นอกกรอบเขตโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ลูกที่สามจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับผมลองมาดูนะครับผม เปิดโดยชวัฒน์วิรชาติครับผมเปิดมาเสาสองโอ้กลับไป เอาชวัฒน์วิรชาติยังได้อยู่ เดโก้เปิดมาโอ้โห โอเคครับผม
ไม่น่าได้ยินนะ ไม่น่าได้ยินนะเสียงดังมากเลย
บางกอกกล๊าสก็สามารถเอาชนะ สุโขทัยได้นะครับผมสองประตูต่อศูนย์ครับ ก็สามารถการันตีแชมป์ได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เป็นการคว้าแชมป์ เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยลีกนะครับผม เอาเลยครับพี่ปุ้ย โอเคครับผมแล้วเจอกันครับผม